สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับผมสวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ ยามเช้าๆครับผม ได้เอาน้ำมันมาให้ทีมงานเติมกันเรียบร้อยแล้ว ให้แมคโครเกาทางสักหน่อยนึง แล้วก็ไปตักครับผม รถวันนี้อยู่กี่คันเนาะเดี๋ยวเช็คประชากรก่อนครับ มีลุงซวยคันแรกครับผมแล้วก็พี่นัทแล้วก็ สาวจอยเซโจ้ คุณทง แล้วก็ลองกองแม็กซิจวดพี่เบิร์ด แล้วก็กร โอ้ประชากรเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม งานเรานี่ งานแน่นมากครับ ตัวนี้ก็ซีลกระบอกรั่วครับผมเดี๋ยว จอดปีใหม่เดี๋ยวก็จัดการให้ ซื้ออะไรมาแล้วครับผมแต่ยังไม่มีเวลา ว่างานนี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จนี่ ทำทุกวันเลยครับผม ช่วงเดือนนี้ไปหาปีใหม่นี่ ทำยอดได้ สามพัน เที่ยวถือว่า สุดๆเลยครับผม ถือว่าสุดจัดแล้ว ว่าช่วงนี้หลายๆทีมงานก็ยังไม่มีที่วิ่งนะครับ เนื่องจาก ดินยังไม่แห้งครับผม รถดำวิ่งไม่ได้เนี่ยตรงนี้เราก็ดินไม่แห้งครับผม แต่เราต้องลงทุนปูทางครับ ลงทุนปูทางสักหน่อยครับ ได้วิ่งยาวๆเลย ยามเช้าก็ให้แมคโครทำทางให้เรียบร้อยก่อนเดินไปตักครับผม จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาครับเสียเวลา อยู่เลยอ่ะเมื่อวานให้ทำทางอ่ะ แน่นปกเลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วเหลือเซเคนอีกคันหนึ่งครับผม วันนี้อยู่ที่สิบคัน พรุ่งนี้แยกทีมครับ ให้วิ่งอยู่นี่ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าจะให้อยู่นี่ เดี๋ยวผมย้ายรถอีกคันหนึ่งไปลงหน้างานแล้วก็จะโทรเรียกไปประมาณสัก ห้าคันก่อนให้อยู่นี่เก็บงานอยู่นี่ห้าคัน เก็บงานเสร็จก็ไปร่วมกันเลยครับจะขุดสองคันเลย ต้องลงขุดสองคันครับเพราะว่า จะเข้าปีใหม่แล้วเจ็ดวันอันตรายจะวิ่งไม่ได้แล้ว ทางแน่นแล้ว แล้ว เมื่อวานจกดินล่างมาใส่แน่นเลย เมื่อวานได้ร้อย เจ็ดสิบกว่านะครับวิ่งกันอยู่ที่เก้าคัน เกือบร้อยแปดสิบเมื่อวาน เป็นไงลุง ผ่านไหมครับ ผ่านไหม ผ่านแล้วบ่ เนี่ยบางฝุ่นก็ไม่รู้จะเก็บล็อกนี่ ขาดแล้วก็ทิ้งไว้นี่แหละ ก็โดนเขาขุดตักใส่รถไปทำไง <laughs> โอ้ โอ้ ลอกนาฝีมือเลยลุงเนาะ ลอกนาผ่านเลยเนาะ แจ๋วแจ๋ว แกไม่เกาเยอะด้วยแกขุดเอาขุดเอาเลย
มันยังเปียกอยู่ ถ้าดินแห้งกว่านี้ก็
โอ้แจ๋ว นี่บดินแห้งนี่คนละสามสิบกว่าเนาะเนาะ ดินเปียกธรรมดาแหละคนอื่นยังไม่ได้วิ่งเลย เราวิ่งจน นี่จะช่วยกันย่ำทางเนาะ สบายเลย วิ่งล่องอื่นล่องอื่นไปมันแน่นหมดเลยทีนี้ ช่วงเช้าๆก็ต้องมาอยู่ดูแลกันครับ สายๆค่อยออกไป ออกไปแล้วหายเงียบเลยผม มาอีกทีตอนเย็น <laughs> อ้าวลุงจัดไป คิวแรกครับผม ถือว่าผ่านครับผมลอกนาผ่านเลย เน้นตักอย่างเดียวครับไม่เกาครับผมหมดที่หนืดแล้วนี่ นี่ก็เหลือแต่ พื้นที่แข็งๆแล้ว ที่สี่ร้อยสามสิบครับผมอ้าวลุงจะไปทางไหนนั่น คือบ่หันหัวมันนี่ โอ้ของแท้ครับผม ขับนิ่มๆครับไปเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆแต่แต่เราตักไม่หยุดนะครับเพราะว่ารถเราเยอะ สิบคันนะพี่น้อง สิบคันนี่ตกคันละยี่สิบเที่ยวก็ สองร้อยเที่ยวครับ หลังปีใหม่เราจะมีทีมงานมาเพิ่มก็จะเป็นรถดำที่ผม เอ่อต่อใหม่อีกคันหนึ่งนะครับรถบริษัท ซึ่งเป็นรถคันแรกของที่ผม เอ่อ ซื้อเองนะครับ แล้วก็จะมีทีมงาน มาอีกสามคันเป็นสี่คันนะครับเป็นสิบสี่คันครับ จะตกอยู่ที่ทีมละเจ็ดคัน ทีมละเจ็ดคันนี่ถือว่าแบบโอ้ อัดงานจริงๆก็ได้อยู่ทีมละ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยวครับผม ถ้าวิ่งสองทีมก็วันละสามร้อยเที่ยวนะพี่น้อง วันละสามร้อยเที่ยว เดือนหนึ่งเก้าพันเที่ยวครับโอ้ ของแท้ด้วยนี่ บ่แม่นธรรมดาเลยครับพี่น้องเอ้ย กันหางานทันหันนะ ถ้าหางานทันนี่แจ๋วเลย ตีทีมละร้อยห้าสิบพอ งานตอนนี้มีรองรับอยู่แล้วครับประมาณ พันกว่าเที่ยว เนี่ยก่อนจะหยุดปีใหม่ก็ต้องทำให้เสร็จนะครับ พากันไปรุมเลย รุมอยู่ที่สองคันตักสองคันเลยครับให้รถดำวิ่ง ไม่หยุดเลยอ่ะ ไปลอกนาฝีมือครับผม ไม่ต้องเกาเยอะครับประหยัดน้ำมัน แกจัดหนักจัดเต็มครับ ช่วงนี้ก็เห็นใจแกครับผม แกขี่รถล้ม เอ่อหายปลาร้าแตกครับเราก็เลยนอนบ่อยังไม่ได้ เราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่า เราก็เข้าใจครับผม ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยครับจะเจ็บกระดูก เจ็บอะไรก็ให้กลับไปพักอยู่บ้านนะครับตอนเช้าก็คอย ลุกมาทำงาน ส่วนเราก็ลุกมาเช็ครถ หรือว่าเติมน้ำมันรอครับผม ซื้อน้ำมันซื้อกับข้าวมาให้ทีมงานก็ ทำงานกันเลย จะติดโหลดหน่อยนะครับนี่ โหลดนิดๆเราต้อง อ้าว ไป ถอยรอเลย บอกทีมงานก่อนนะครับให้ถอยรอ เดี๋ยวบอกนะจอดรอกันนี่นะ จอดรอกันให้ครบก็ตายแล้วครับ แน่นเลยครับผมทาง ทำจบมันก็จบครับผม ไม่เสียเวลาตัวเองด้วย เนี่ย สับล่อง ทีมงานก็บอกโอเคครับ ฟัง บอกให้สับล่องเขาก็ทำตามไปหน่อยนี่ เราวิ่งล่องเดิมก็ คุณวิ่งล่องเดิมก็ได้ครับ แต่ ก็ลำบากตัวเองเนาะ ถ้าคุณอยากสบายก็สับล่องครับ ช่วยช่วยกันไป โอ้เจ้าจอยไปลำอีหยังมา สปอตไลท์แตกอีกแล้ว เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดูนะครับ จะหลุดวันละอันไม่ได้นะ
โอ้ยลูกพี่ทำไงได้นอนเหล็กมันหัก
สปอตไลท์มันโดนไล่อีกแล้ว
ปลอดไลเหรอขับไปแล้วพี่ซิวออกคู่เลย
โอ้ยยับเลย
อันนี้งานงานน้องไผ่
อ๋อ เพิ่งเห็น
นะ
เพิ่งเห็น
อันนี้มันปลิวออกตั้งแต่อยู่สี่เลนอ่ะ
มันมันปลิวหรืออะไร
ปลิว
อ๋อบอก เสียโจ้ครับผม มาร่วมเกมด้วย ก่อนหยุดปีใหม่ เอาเขาจอดรออะไรกัน เดี๋ยวผมไปดูก่อนดิ ออกไปเลย จอดรอกันแล้วก็มารอกันที่ขุดอีกแหละ โอเคครับผม ติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ